แม่ลูกกับแม่
ครับพี่น้องครับวันนี้ก็กับกับพี่บนนะครับเนาะอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะอีกคลิปหนึ่งเราจะเปิดแม่ท้องเนาะครับเนาะแม่ท้องใกล้คลอดนะครับ
กำหนดคลอดกับวันที่
เอาคือไป
ยี่สิบพฤศจิกาเดือนนี้ค่ะ
โอ้สีคลอดจากน้อยเนี่ยครับเนาะ โอ้สีคลอดเดือนนี้
ตัวนี้ทับปังปังแปดริ้วค่ะพร้อมใบพร้อมหลอด
วันที่สิบ นะครับเนาะ ท้องปังแปดริ้วพร้อมใบพร้อมหลอด
คือสิบ่ได้ตรวจดอกตี้คันสิว่าบ่ท้องก็ถือว่าขึ้นเงินขึ้นกล้วยกันนะ
<laughs> ว่าพอเฮียงแล้วนะครับ
แม่นค่ะ
จนโย่จนยังแล้วนะครับ
อยู่แล้ว
ท้องปังแปดริ้วนะครับ
ท้องที่สองค่ะตัวนี้
ท้องที่สองนะครับ
เขาประมาณสามจะเข้าสี่ปีนี่แหละท้องที่สอง
อืมสีเขาสี่ปีประมาณนี้ครับเนาะ
แยกค่ะตัวนี้
นี่พี่น้อง
ก็เป็นสายเพชรอุดรค่ะตัวนี้
สายเพชรอุดร
หน้าเขาก็สวย
ครับ อ่าเขาสวยเนาะครับเนาะ
ยอยอยอ
อืมอืมอืม สูงสีจากหนหนหนักหน่อย <laughs> นี่ครับน้องนมครับ
อื ม
นี่ครับ ว่าไก่ขอดแล้วครับขอดเดือนนี้เนาะพี่เนาะ
รับประกันค้าทกค้าถอนทุกทุกอย่างแหละค่ะ
รับประกันขาถกขาถอนรับประกันทุกอย่างคือเก่าเนาะครับเบื้องหลังได้พี่น้องกันหลัง หลังเพิ่น อืมตื่นบ่เบื้องหางนะครับพี่น้องเด้อเบื้องหางเบื้องหางเบื้องเพจเพิ่นเนาะครับเนาะ ใกล้สิคลอดแล้วแล้วว่าใกล้จะคลอดแล้วครับตัวนี้ครับ
เป็นมั้งเนี่ย
ครับเอาให้พี่น้องมึงแน่ลูกหละเออ เพิ่งเพิ่งขาด้วยพี่น้องเด้อ
ขาแต้มแก้มจำคือกันค่ะตัวนี้ถ้าหาอัตลักษณ์กล้วยไทยเนาะ
ครับ พี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับเนาะเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งอกเพิ่นเนาะครับผมข้าว
บ่ยังบ่มีดอกร้อยสี่สิบแต่ว่าก็พร้อมพัฒนาร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้ค่ะตัวนี้
เพิ่นสูงประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับเนาะ
แต่ สามเจ็ดค่ะเพราะว่าเขาท้องอยู่มันท้องมันจะย่อนเนาะ
ครับ
ก็อาจสิ
ก็อยู่ประมาณสามเจ็ดสามแปดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ สามเจ็ด
สามเจ็ดนาะครับเนาะพี่เนาะ ครับผม ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะเบิ่งอีกทีนึงมาวัดเบิ่งอีกทีนึงนะครับ
เอาไปรุ่น เอาไปกินน่องเอาไปรุ่นค่ะ
ครับเอาไปรุ่นเบิ่งนะครับเนาะว่าจะเป็น
แต่ว่าลูกเขาที่ออกมานี่ก็คือสายพันธุ์ดีแล้ว
อืมครับผม เป็นลูกเขาครับครับข้างเขา
ตัวตัวเมียจะลูกเขาแต่ว่าแยกแล้วค่ะตัวนี้
เป็นลูก โอ้เนี่ยลูกเขานะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ลูกเขาแต่พอวนกันเนาะผมมา
วนวนกัน
โอ้ครับครับลูกเขานะครับตัวนั้น
ค่ะ
ก็เขาแยกไปแล้วนะครับเป็นแยกไปแล้ว
แต่การส่งลูกนี่ก็ให้มาเบิ่งด้วยสายตาละค่ะ
ครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะเอาละครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปสิบสี่ค่ะแสนสี่ค่ะ
เปิดไปสี่แสนสี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
ครับโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเราโทรมาหาพี่บนเบิ่ง นะครับเนาะ เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นนะครับพี่
ศูนย์หกสี่สามหกศูนย์สามหกสี่เก้าค่ะ
ครับผมโทรมาหาพี่บนเด้อครับเด้อพี่น้องมาเบิ่งก่อนไกลแล้วว่านี่ครับนี่ครับร้านตะปอยครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งตายมั้ง อ๋อนิ่งแล้วนิ่งแล้วเอาบันยันบ่หันก็จับคือบ่ค่อยนั่นพอปล่อยไปจังซี่ก็นิ่งดีแต่บัดนี้
คนบ่เคยถือคุ้มเนาะอิสระ
อืมครับเอาพี่น้อง <laughs> เอาก่อนที่จากไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ